าย
จ้ะด้านซ้าย
ด้านซ้ายคือด้านโน้นเนาะ
จ้ะ
เป็นด้านซ้ายแล้วมือมือข้างขวาฝั่งนี้มีแรงไหม
จ้ะ แขนขาข้างซ้ายแม่
ขวาไม่มีแรงเลย
จ้ะ
ครับพี่พี่พินยกไหวไหมเรายกคนเดียวที่ห้ามใครช่วยเออ
ดี
เออครับ
หนูก็
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วครับแล้วพี่พี่จับมือผมได้ไหมกำมือผมได้ไหม
อันนี้ ใช่
กำกำ
อ้าวก็ก็เหมือนที่ขึ้นแล้วนี่
ก็ดีขึ้น
เออก่อนหน้านี้ล่ะ
อาจารย์ก็หนูทำอันเนี้ยไม่รู้ก็พกไอ้เขาก็พกอุ่น
เหรอ
จะ
อ๋อพี่ก็มีแหละอืมตอนนี้ผมอยากฟังเสียงพี่ยุพินสักนิดนึงนะครับพี่ยุพินครับตอนนี้อาการมันเป็นยังไงบ้าง
คอยจะอันเนี้ยขยับ
พอพูดได้ไหมครับ
เอา
เอา
เอาอยากได้อย่างเดียว
ไม่ได้
อยาก
รู้แต่
อ๋อจะเอายา
เอาอาจารย์ให้อยู่แล้วอาจารย์ให้อยู่แล้วเขาบอกเอา
ยาอ๋อพูดถึงยา
อืม ครับ
อยากหายบอกอยากหาย
อยากหาย
หายอยากหาย
อืม
หาย
หาย
ครับ
อาจารย์
บอกเขาเลย
หาย
บอกว่าหายก็หาย
ว่าหาย
อืม
ต้องการกำลัง
พี่ยุพินเนาะ
อยากอาจารย์มา
ใจไง
เป็นมาสองเดือนครับ
เยี่ยม อาจารย์มาเยี่ยม
เขาต้องการกำลังใจ
เมื่อก่อนพี่ยุพินเป็นคนพูดเก่งไหม
เก่ง
ครับสวัสดีครับนะวันนี้เรามาที่จังหวัดชลบุรีอำเภอพนัสนะครับวันนี้เนี่ยเรามาจัดประชุมที่เดิมครับ บ้านท่านนะอบตจำนงนะครับถิ่นทวีนะผู้ป่วยได้ทานโพลีนาเคดีและไนติก้าและพานาเดียนะครับก็คือพี่ยุพินพินทองเนาะ ที่เป็นเส้นเลือดตีบด้านซ้ายนะครับที่ทำให้แขนที่ขวาเนี่ยหรือด้านขวาทั้งหมดเนี่ยนะก็คือไม่มีแรงยกไม่ไหวเลยก็คือเป็นอัมพฤกษ์นั่นเองนะทานไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะเดือนสิงหาที่ผ่านมาวันนี้วันที่ยี่สิบสามกันยานะประมาณหนึ่งเดือนนะก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ก็จะเดินไม่ไหวยกแขนสวัสดีไม่ได้นะแต่ตอนนี้สวัสดีได้แล้วแล้วก็เดินได้บ้างแล้วนะเราดีใจมากๆเลยเห็นพี่เขามีสุขภาพดีขึ้นจากปริน่าเคดีนะครับก็เดี๋ยวผมมาสวัสดีพี่ยุพินก่อนเนาะพี่ยุพินสวัสดีครับ ครับเห็นไหมครับยกมือไหวแล้วพี่ยุพินครับยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมครับข้างไหนข้างไหนนี่ข้างนี้
อืม โอ้โห
นะ คือเป็นด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเนี่ยที่พี่เขาเส้นเลือดตีบเนาะเกิดทำให้ซี่ขวาเนี่ยเกิดอ่ามันมันชาไม่มีแรงก็คือเป็นอัมพฤกษ์นั่นแหละนะครับน้ำเมื่อก่อนเนี่ยยกมือหวัดดีไม่ไหวเนาะครับตอนนี้ไหวไหม เอาใหม่สิครับสวัสดีครับพี่ยุพินครับ
พูดเสียงเสียงชัดด้วย
อ่าสองมือเลยสองมือเลยยกมือสองมือสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันดีก่อนวันดี
เอาสวัสดีก่อนพี่ยุพินสวัสดีครับอ่าเห็นไหมครับตอนนั้นไม่ไหวเลยนะเรามีคลิปที่แล้วด้วยประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นเองพี่ยุพินทานยังไงบ้างครับจำได้ไหม จำไม่ได้เนาะเพราะน้องสาวดูแลนะให้ทานก็คือชุดนี้ครับไนติก้าและก็พอลิน่าเคดีและก็พานาเดีย นะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูพี่ยุพินเนาะว่าที่บอกว่าเดินได้แข็งแรงขึ้นน่ะเป็นยังไงบ้างพี่ยุพินลุกเดินหน่อยให้ดูหน่อยได้ไหมครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะ อ่าครับ ไหวไหมอ่านะ เห็นไหมครับ อ่าครับ อ่านี่ครับลองลองยกมือบ๊ายบายดิยกมือบ๊ายบาย บ๊ายบาย เห็นไหมครับนะครับเยี่ยมเลยพี่ยุพินครับยาดีไหม ยาเราดีไหมดีไหมครับดีพี่บอกดีมากๆเลยนะครับ นะลุกนั่งเองคล่องแคล่วเลยเปิดเลยอันนี้แค่เดือนเดียวเองนะครับนะทานชุดนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เราเองนะครับนะบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะครับผลิตภัณฑ์ ที่มีคุณภาพด้านสมุนไพรนะอย่างที่สโลแกนของบริษัทของเราก็คือ
กลัวล้ม
สุขภาพคือชีวิตธุรกิจคือของแถมนะในส่วนตรงนี้เราภูมิใจมากๆครับพี่ยุพินเนี่ยสุขภาพดีขึ้น
ดีขึ้นหน้าตาเขาสดชื่นเห็นไหม
นะครับใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีจริงๆครับนะท้ายนี้
หน้าตาดีมาก
นะขอขอบคุณพี่ยุพินมากๆนะครับพี่ยุพินครับพี่ยุพินครับสวัสดีครับ
นะ
พี่ยุพินครับบ๊ายบายกล้องหน่อย เอ
บายบาย
อ
บายบาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บายบายอ่ะยกมือบายบายบาย
เเยี่ยมเลยเมื่อก่อนไม่แข็งแรงอย่างนี้เนาะ
เที่ยวที่แล้วมาร้องไห้อย่างเดียว
ครับ พอแล้ว